ถ้าไม่ใช่ปฏิปทาอันแน่วแน่ของพ่อแม่ครูอาจารย์ พระครูวินัยธรบัวที่มีปฏิปทาแน่วแน่ต่อองค์พระรัตนตรัยอย่างไม่มีสิ่งใดมาสั่นคลอนจิตสั่นคลอนใจท่านได้เลยนะภาพเหตุการณ์ของความสามัคคีแบบนี้ไม่สามารถเกิดขึ้นได้จริงๆพระครูวินัยธรบัวอธิษฐานจิตก่อนที่จะนำพระพุทธรูปนาคปกนะใส่ที่องค์พระของหลวงพ่อสำเร็จไปชมภาพบรรยากาศกันเลยค่ะ หลังจากที่พระครูวินัยธรบัวอธิษฐานจิตเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะทีมงานก็นำ อของต่างๆที่ญาติโยมนะคะนำมา ร่วมในบุญนี้นะคะแล้วก็ใส่ ด้านในของลำตัวของหลวงพ่อสำเร็จนะคะและนี่เป็นภาพบรรยากาศนะด้านบนยมเพน ขึ้นมาแล้วนะขึ้นมาที่ด้านบนของแท่นพระแล้วนะคะและนี่เป็นภาพบรรยากาศของการเรียงนะคะ พระองค์พระนาคปกนะคะ ถ้ายมเพนจำไม่ผิดนะยมเพน พอจะทราบว่า พระอาจารย์บัวนะคะเกิดวันเสาร์ด้วยนะคะและก็นี่นะก็ถือว่าเป็นปางประจำวันเกิดของท่านเลยนะคะปางนาคปรกนะคะถ้าเกิดว่ายมเพนจำผิดต้องขออภัยด้วยนะคะแต่เคยถามท่านนะว่าท่านเกิด วันอะไรนะท่านบอกว่าท่านเกิดวันเสาร์นะเพราะว่าวันเสาร์พระพุทธรูปปางประจำวันเสาร์คือนาคปรกนะคะถ้าจำไม่ผิดอีกแล้วนะช่วงนี้งานเยอะนะโยมเพนก็จะเบอร์เบอร์นะะตอนนี้ทีมงานก็บอกว่าอ่าเจ๊มาเก็บภาพเลยนะคะและนี่เป็นบางช่วงบางตอนจริงๆแล้ว กว่าจะได้หล่อนะของก็จะเยอะกว่านี้นะคะพระพุทธรูปจะเยอะกว่านี้เพราะว่า ในขณะที่พระคุณเจ้านะคะสวดมนต์หรือว่า สวดมนต์นะแล้วก็ทางโต๊ะนะกองอำนวยการก็ยังมีนะคะมีญาติโยมลงชื่อในแผ่นทองแล้วก็ บูชาพระพุทธรูปนะอย่างต่อเนื่องนะคะอันนี้เป็นภาพบรรยากาศของพระสงฆ์วิทยากรนะคะที่มาร่วมงานนี้นะคะแล้วก็ทำหน้าที่ได้อย่างยอดเยี่ยมนะคะ และนี่เป็นภาพบรรยากาศนะโยมเพนพยายามแพนกล้องนะคะแล้วก็คลิปนี้โยมเพนเดินเลยนะคะเดินเข้าไปรองเท้าไม่ใส่นะเพราะว่าตอนมาใส่รองเท้ามีส้นนะคะเนื่องจากว่าไม่สะดวกที่พื้นพื้นน่าจะสูงสูงต่ำต่ำด้านล่างด้วยนะโยมเพนกลัวล้มก็เลยถอดรองเท้าเลยนะคะ จะเก็บภาพนะการทำงานได้สะดวกกว่าการใส่รองเท้าและนี่ก็เป็นการอธิษฐานจิตนะคะของญาติโยมนะที่มีของเข้าไปนะ ใส่ไว้ในองค์ท่านนะคะอย่างต่อเนื่อง และนี่เป็นภาพบรรยากาศนะพระครูวินัยธรบัวนะคะท่าน ก็จะคอยอำนวยความสะดวกนะคอยดูแลความเรียบร้อยเนื่องจากว่าเป็นถ้าเป็นภาษาชาวบ้านก็คือพ่องานนะคะท่านก็จะไม่ขึ้นสวดท่านต้องคอยประสานงานด้านล่างแล้วก็ทีมงานโจ๊ะพรึมๆนะคะแล้วนี่ก็เป็น ญาติโยมนะคะที่มาร่วมงาน ก็จะเห็นว่าเห็นไหมคะว่าในขณะที่พระสวดอยู่นะก็จะมีญาติโยม ร่วมบูชาแผ่นทองนะคะแล้วก็บูชาพระพุทธรูปนะองค์เล็กๆนะคะที่จะไปประดิษฐ์ที่ไปประดิษฐานในองค์ ตัวของหลวงพ่อสำเร็จนะคะใครเป็นใครบ้างในคลิปนี้นะโยมเพนก็จะพยายามแพนกล้องให้ได้มากที่สุดนะคะ งานนี้ถือว่ายมเพนได้ประชาสัมพันธ์ได้น้อยเนื่องจากว่างานที่บ้านก็ยุ่งนะคะนำภาพให้ทุกท่านได้รับชมนะคะบางช่วงบางตอนค่ะสาธุค่ะ